สวัสดีครับ ผมสมทบจะมานำเสนอวิธีการ ทำแชมพูสระผมใช้เอง อุปกรณ์พวกนี้หรือว่า ส่วนประกอบก็ต้องไปซื้อที่ร้านเคมีพัน ที่ใกล้บ้านคุณถ้าไม่มีอยากรู้ก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มรู้จักตอนชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ ชิ้นแรกก็คือหัวเชื้อชมพูนะครับ นี่ครับหัวเชื้อครับ ต่อมาก็คือ ตัวนี้ครับ คือ ดี เค บำรุงเส้นผมนะครับ ต่อมาอีกก็คือนี่นะครับ สารกันบูดนะครับ เป็นน้ำนะครับ ต่อมาอีกก็นี่นะครับ ผงฟองนะครับ เป็นผงสีขาวคล้ายๆผงชูรสนี่นะครับนี่ครับผงฟอง ต่อมาอีกก็นี่ครับ ผงข้นนะครับ ปริมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ต่อมาอีกก็ นี่ครับ ลาโนลินทำให้ผมลื่นครับ นี่ครับเป็น สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ตอนทำขั้นตอนทำยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายที่หนึ่งครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสีนะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็นี่นะครับ น้ำหอมครับ น้ำหอมแต่งกลิ่นครับ ดีๆนี่ ผมพัก หรือน้ำหมักอะไร ครับ นี่ครับแช่ ประมาณ ก่อน พอมันละลาย ก็ พอ เอา กับ แล้วก็ ถือว่าอุปกรณ์คุณ ส่วนผสมทั้งหก ขั้นที่สองนะฮะเอาส่วนผสมทั้งหกมา ก็คือหนึ่งถึงหกก็คือ หัว หัวเช็ดชมพู แล้วก็ บำรุงเส้นผม นะครับ แล้วก็ สารกันบูด แล้วก็ ผง ผงฟอง นะครับผงฟองแล้วก็ ผงข้น แล้วก็ เค ดี ทำให้ผมลื่นทั้งหมดอย่างนี้ทั้งหกอย่างนี้ใส่ลงไปก่อนเสร็จแล้วก็ เอาน้ำสอง ปริมาณน้ำนี่สองกิโลนะครับแต่ว่าค่อยๆเทใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ทีเดียวทั้งหมด ค่อยๆเทไปคนไปเทไปคนไปเรื่อยๆนะครับ คนจนได้ที่